ที่ประเทศอินเดียสถานการณ์โควิด -19 ยังน่าเป็นห่วงอย่างมากนะคะ เพราะว่าจำนวนคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว กรุงนิวเดลีเมืองหลวงก็ได้ประกาศล็อกดาวน์ไปแล้ว แต่ว่าปัญหายังเกิดขึ้นทั้งโรงพยาบาลไม่พอที่จะรองรับผู้ป่วย และคนเสียชีวิตจำนวนมาก ขณะที่รัฐอื่นๆ ก็เตรียมที่จะประกาศเคอร์ฟิว คุณชลันทรโยธาสมุทรได้คุยกับคนไทยที่รัฐทมิฬนาดูถึงการรับมือกับสถานการณ์ระบาดในช่วงเวลานี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ศูนย์ฌาปนกิจเมืองคุรุครามใกล้กับกรุงนิวเดลี รายงานว่าแต่ละวันมีร่างผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 มากกว่า 12 ศพเข้ามาทำพิธีฌาปนกิจ ริมแม่น้ำคงคาเมืองพาราณสี ปรากฏภาพกองเพลิงเผาศพจำนวนมาก ท่ามกลางสถานการณ์การระบาดโควิด -19 ในอินเดียที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง จำนวนผู้ติดเชื้อราว 300,000 คนต่อวัน และมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 2,000 คนต่อวัน โรงพยาบาลในกรุงนิวเดลีส่วนใหญ่เต็ม ผู้ป่วยล้นโรงพยาบาล ออกซิเจนเพื่อการรักษาผู้ป่วยไม่เพียงพอนเรนทรา โมดี นายกรัฐมนตรีอินเดีย ขอให้แต่ละรัฐใช้การล็อกดาวน์เป็นทางเลือกสุดท้าย ท่ามกลางจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง เมืองเดลีและรัฐมหาราชา ประกาศใช้มาตรการล็อกดาวน์ ขณะที่อีกหลายสิบรัฐใช้มาตรการผสมระหว่างเคอร์ฟิวและล็อกดาวน์ รัฐทมิฬนาดูพบผู้ติดเชื้อราว 10,000 คนต่อวัน จำนวนผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้ราว 50 คน ทมิฬนาดูประกาศใช้มาตรการเคอร์ฟิวระหว่าง 22 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา และใช้มาตรการล็อกดาวน์ในวันอาทิตย์ แม้เป็นรัฐที่มีผู้ติดเชื้อเป็นอันดับ 4 ในอินเดีย โดยเฉพาะในเขตเมืองหลวงเชนไน แต่จำนวนผู้เสียชีวิตในทมิฬนาดูน้อยกว่าหลายรัฐ มัคควานภูมิเจริญ นักศึกษาปริญญาเอกจากรัฐทมิฬนาดู เปรียบเทียบการระบาดครั้งนี้กับครั้งที่ผ่านมา
ความคิดของผมนะครับ ครั้งที่แล้วกับครั้งนี้มันก็จะธรรมดานะเพราะว่าคนมันเริ่มชิน พอคนมันเริ่มชินแล้ว การเว้นระยะห่าง การป้องกันตัวนะมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรมันก็จะ ไม่มี เรื่องพวกเนี้ยเข้ามาเปอร์เซ็นต์การติดเชื้อเนี่ย มันก็เป็นธรรมดามันก็ต้องเยอะเพราะว่าไม่มี social distancing บางคนหน้ากากก็ไม่ใส่อย่างเงี้ยครับ
คนไทยในทมิฬนาดู ระบุว่าการระบาดครั้งที่แล้ว จะเห็นภาพตำรวจยืนถือไม้ เพื่อทำโทษผู้ที่ไม่สวมหน้ากาก หรือละเมิดมาตรการล็อกดาวน์ แต่ครั้งนี้มาตรการต่างออกไป และเลือกใช้มาตรการเคอร์ฟิวในแต่ละรัฐ แทนการล็อกดาวน์ทั่วประเทศ มัคควานระบุว่าเมืองที่อยู่มีการจัดพื้นที่กักตัวสำหรับผู้ติดเชื้อและมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจวัดไข้ตามบ้าน ส่วนตัวใช้มาตรการป้องกันตนเองหากต้องออกไปข้างนอก
โดยพื้นฐานเลยเนี่ยนะฮะมาตรฐานป้องกันก็พื้นฐานเนาะที่เราทำกันก็คือ social distancing เว้นระยะห่างนะฮะแล้วก็ เจลล้างมือนะเวลาเราออกไปไหนอะไรยังไงเราหลังจากเข้ามาแล้วก็ต้องเจลล้างมือแล้วก็ใส่หน้ากาก ปิดอันนี้ก็เป็นมาตรการพื้นฐานอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเราออกไปข้างนอก แล้วเราไม่ใส่หน้ากากไปเจอตำรวจเขาก็ปรับครับ ปรับครับระหว่างทางตำรวจเจอปรับหมดครับผม ตอนนี้ไม่เขาไม่ถือไม่ไหวแล้วครับเขาปรับครับ
और पूरी संवेदनशीलता के साथ
ล่าสุดนเรนทรา โมดี นายกรัฐมนตรี อินเดีย
काम किया जा रहा है।
ประกาศปรับแนวทางการฉีด วัคซีน
केंद्र सरकार।
ตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน ผู้ที่มีอายุมากกว่า 18 ปี สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ จากเดิมฉีดในกลุ่มอายุ 45 ปีขึ้นไป ขณะที่มุมมองต่อการรับวัคซีนในอินเดียยังหลากหลาย บางส่วนยังเป็นกังวลถึงอาการข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นจากการรับวัคซีนชลันทรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน